สำหรับตอนที่สามนี้นะครับเป็นการวิวแล้วก็การบันทึกข้อมูลนะครับ การวิวก็กดที่ปุ่มวิวได้เลยนะครับ ด้านบนนี้นะครับ หน้าดิสเกต ก็จะตรวจทานข้อมูลวันเดือนปี กลุ่มสาระ แล้วก็เจ้าของโครงการ แล้วก็รายชื่อคณะกรรมการ ส่วนปุ่มเช็คตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พัสดุเป็นคนติ๊กนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าถูกต้องแล้วก็ปิดไปได้ หรือถ้ายังไม่ถูกต้องกลับไปแก้ไขได้อีกนะครับ รายชื่อกรรมการก็แก้ไข แก้ไขได้ทุกส่วนเลยนะครับ ทุกข้อนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถ้ามั่นใจแล้วเรากดเป็นดิสเกตเพื่อบันทึกข้อมูลนะครับ
พีเน็กกำลังจะทำการบันทึกข้อมูลให้กับคุณครูพินิจ สังสีมาข้อมูลทั้งหมดจะแจ้งไปยังอีเมลของเจ้าของโครงการคือนางดรุณีดีประชาพร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ได้แก่นางอรวรรณสงวนนามนางสาวสุมิตราอิ่มรักษานางสาวสุวรรณาแก้ววงรอกดโปรดยืนยันโดยเลือกบันทึกข้อมูลหรือจะกลับไปทำงานต่อดีครา
โอเคครับ ในขณะที่พูดเนี่ยคุณครูไม่จำเป็นต้องฟังให้จบนะครับ คุณครูสามารถที่จะกดบันทึกได้เลย หรือหรือถ้าคุณครูทดลองใช้โปรแกรมก็อาจจะกลับไปทำงานต่อ เพื่อแก้ไขลองพูดลองใช้คำสั่งหลายๆรอบเพื่อเกิดทักษะในการใช้ข้อความเสียงนะครับ เพื่อพิมพ์งานนะครับอ่าอย่างนี้กลับไปทำต่อนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า โอเคครับสำหรับขั้นตอนการส่งข้อมูลและบันทึกข้อมูลมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ